พี่น้องคะ นี่มันเกือบสิตี 2 แล้วค่ะพี่น้อง หนูตื่นขึ้นมาไปเข้าห้องน้ำแล้วค่ะพี่น้อง หนูก็มาอ่าน มาอ่าน มาอ่านเนาะ บ่เข้าใจบ่ค่ะ หนูเว้าฮอดไอ้พวกที่ว่ามันพาดหัวข้อนี่ คือว่าพาดพิงหนูนี่ค่ะ เข้าใจบ่ค่ะ มันบ่ได้เกี่ยวกับลุงพลป้าแตนอีหยังเลยเด้อค่ะ บ่ได้เกี่ยวกับพี่โจกับพี่หนูนาพร้อมเด้อค่ะ อันที่หนูเว้าอยู่เนี่ย คือว่าหนูน่ะ เว้าพูดถึงว่าคนที่มันอยากดังนี่สร้างกระแสนี่ เอาหนูไปพาดหัวข่าวนี่ สองสาวเปลือยใจ อยากเป็นเมียน้อยลุงพลนี่ เอาข่าวต่างๆ นานา ทั้งสะพานแหน่ ทั้งอีหยังแหน่มาเนี่ย มันบ่ได้เกี่ยวค่ะ ข่าวหลังๆ บ่ได้เกี่ยวกันเลยค่ะ หนูเว้าถึงข่าวปัจจุบันเนี่ยค่ะ หนูบ่ได้ไปขุดคุ้ยรื้อฟื้นหยังขึ้นมาเลย หนูนอนบ่หลับแล้วตอนนี้ ผู้ใดคือมีปัญหาอิหยังคักแน่ ถ้าบ่เข้าใจบ่ค่ะ หนูพูดถึงคนที่มันอยากดังสร้างกระแสให้หนูถูกด่านี่แหมค่ะ เจ้าก็เข้ามาพิมพ์อิหยังว่า อันเป็นอันนั้น แล้วทำไมถึงเอารูปขึ้น เพิ่นว่า เอารูปลุงพลขึ้นคู่ทำไมคะ อธิบายตอนนี้เลยค่ะ หนูเป็น FC ลุงพลค่ะ หนูก็คิดว่ามันบ่ได้ผิดอีหยัง เอาขึ้นด้วยความบริสุทธิ์ใจเด้อค่ะ บ่ได้อยากมาเป็นผัวอิหยังเลยเด้อค่ะ ค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง แล้วไปขอหอมแก้มทำไม หนูถามแหน่ หนูหอมไปค่ะพี่น้อง หนูหอมละบ่ เจ้าถึงเข้ามาเว้าให้ข่อยมานั่นด่าข่อยนี่ ข่อยถามแหน่ โอ้ คิดได้จั่งใดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ สิคิดได้จั่งใด สิมาฮ้ายแต่กันว่าแต่กันอยู่นี่ นอนบ่หลับเด้อค่ะพี่น้องเด้อ มีปัญหาอิหยังกะเดี้ยกะด้อคักแน่แท้ บ่เข้าใจเนาะ สิไปอยากได้อิหยังคักแน่แท้ ลุงพลนั่น ถามแหน่ ผัวหนูก็มี สามีหนูก็มี โอ้ พูดอยู่นี่หนูเว้าให้คนมันพาดหัวข่าวนี่ อยากสร้างกระแสเจ้าของดัง อยากคนไปตามช่องเจ้าของหลายๆ ก็ยังเข้าใจแต่เป็นเรื่องเก่าๆ เนาะ เอาเว้า เอามาหยัง เว้ามาหยังค่ะพี่น้อง เว้ามาหยังเรื่องเก่าๆ ซุมที่ว่ามักฮ้ายมักด่าหนู มันบ่แม่นเรื่องเก่าๆ เลยค่ะ เถียงนอกเถียงนาน่ะโยนถิ่มไปเลยค่ะพี่น้อง มันบ่แม่น มันเป็นเรื่องเดี๋ยวนี้ค่ะ มันเป็นเรื่องที่ว่านี่เจ้าของอยากดังนี่ หาข่าวนี่เอาหนูไปพาดพิง เอาหนูเข้าไปอันนั้นพาดพิง อยากเป็นเมียน้อยลุงพลแหน่ อีหยังหลายๆ ต่างๆ นานานี่ อย่าให้เห็นเด้อค่ะ ลบถิ่มเลยล่ะ เป็นบ่ยอมแล้วพี่น้องเอ้ย บ่แม่นสิมานั่งผ้าพับไว้ให้ตุ๊เจ้ามาพาดพิงเอาข่อย ให้ตุ๊เจ้ามาดัง ให้คนเข้าไปรับชมตุ๊เจ้าอยู่นี่ ข่อยสิแจ้งความดำเนินคดีนำตุ๊เจ้าเด้อ คันตุ๊เจ้าบ่ยอม และอีกอย่างหนึ่งที่ว่า FC นั่น ที่ว่าคาใจที่ว่ายังอันนั้น ฝังใจลึกๆ ที่ว่าด่าหนูนั่น เบิ่งดีๆ ค่ะ เบิ่ง เข้าไปเบิ่งในช่องยูทูบหนู หนูเฮ็ดแต่ละช่องนี่ มีแต่ความดีๆ สร้างสรรค์นั้นทั้งนั้นเลยค่ะพี่น้อง บ่ได้คิดต่ำๆ เลยค่ะพี่น้องค่ะ อย่าเข้ามาฮ้ายมาด่ากันเลยเด้อ อยากมาด่านี่เขียนเบอร์โทรเจ้ามาให้ข่อยเลย มา นัดพ้อกันเลยค่ะพี่น้อง มันเป็นหยังกะเดี้ยกะด้อแท้ คือบ่เข้าใจแท้ คำว่า FC ลุงพลน่ะเข้าใจบ่ บ่ได้อยากบ่ได้มาเป็นผัวค่ะ จำไว้เด้อค่ะ ได้ยินบ่ แล้วก็บ่ได้เกี่ยวหยังกันกับพี่โจพี่หนูนาพร้อม บ่ได้เกี่ยวหยังกันเลยค่ะพี่น้องเด้อ หนูก็ขอโทษขออภัยไว้นำเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ผู้ใดที่ว่าเข้าใจผิดนั่น หนูพูดถึงอะพวกที่มันสร้างกระแส อันที่ว่าเจ้าเคยด่าเคยหยังข่อยมาน่ะ ข่อยก็บ่ได้เว้าให้เจ้าดอก เขาสร้างให้ข่อยถูกด่าน่ะ เจ้าถึงได้เชื่อเขา อันหนูก็บ่ได้ว่าอิหยังมากมายเนาะ หนูก็อยากคิดแต่ว่า หนูพูดออกมาเนี่ย คือความในใจมันเหลืออดเหลือทนค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องเด้อ เข้าใจในเด้อ อันบ่ได้อยากเป็นเมียน้อยลุงพลนะคะพี่น้อง สวัสดีค่ะ บ่ได้หลับบ่ได้นอน ตี 1 ตี 2 ก็ขึ้นมาอ่านข้อความ ก็ยังบ่เข้าใจอยู่ ก็บอกแล้วค่ะพี่น้อง บอกแล้ว บอกว่า คนที่มันพาดหัวข่าวค่ะพี่น้องค่ะ หนูบ่ได้พูดถึงว่าอย่าเอาลุงพลมาเป็นผัวเด้อค่ะพี่น้อง เข้าใจเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ เจ้เปิ้ลสายฮาค่ะ สวัสดีค่ะ